สวัสดีครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วมาทานข้าวด้วยกันครับ วันนี้ผมมีเมนู ผัดปลากระป๋องนะครับ กระป๋อง ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ ใส่กะเพราเนาะ นิดนึงนะครับ ทรงเครื่องนะครับ ผักเราก็มีแตง มะเขือนะ แตงอยู่นี่ <laughs> แตงแล้วก็มะเขือนะครับ สดๆเลยนะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับ เหมือนเป็นน้ำพริกได้เลยนะครับปรุงทรงเครื่องใส่พริกนะครับ ของหวานแล้วก็มีแตงโมนะครับ แช่เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับ ได้เวลาแล้วก็ต้องทานกันก่อนเนาะ เราต้องดูแลร่างกายของเรา เขาหิวเนาะเขาหิวเราก็ทานข้าวนะครับ ทานข้าวแล้วเราก็ใช้พลังงาน ใช้เขานะในการหาเงินเนาะ ทำมาหากินนะครับทำมาหากินทำมาหาเก็บ ก็สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้กันต่อไปครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ ก็มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ มีอะไรก็นำมาแบ่งปันกันนะครับ สู้ๆครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ